รอครับ
มันชักดวงให้อย่างเงี้ยนะบวกเข้ามาก็ไม่เลย เข้ากลุ่มเลยขึ้นดวงเลยดีกว่าแล้วเราก็นั่งแล้วเดี๋ยวก็จบเลย
นะได้
มาวิเคราะห์เลยนะ ปี
ปีชื่อ เซ็งปี แตงสี เปียโง่
ประจำเดือนเท่าไหร่นะ
หก
6เหรอ
เดี๋ยวนะ 75
9ท่านแล้วนะคะสำหรับเรา FC นะคะยินดีด้วยนะคะ คงจะทราบแล้วนะคะว่าดวงบนกระดานนี้เป็นดวงของท่านใดนะคะวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านนะคะคอมเมนต์มาว่า บุคคลท่านนี้เนี่ยไม่ใช่ยามนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นยามใด นะคะ ถ้าเผื่อเราทราบว่าเป็นยามใดเราก็จะมาวิเคราะห์เทียบเคียงให้ดูว่าตกลงเป็นยามใด นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้ว ทราบหรือไม่ว่าดวงนี้เนี่ยใช้ค่าสำคัญอะไร ทราบหรือไม่ว่าดวงนี้ใช้ค่าสำคัญอะไร ทราบหรือไม่ว่าดวงนี้เป็นดวงของบุคคลใดนะคะ มีเข้ามาเพิ่มไหมคะตอนนี้มีดูอยู่9ท่านนะคะ คุณกฤษณพลบอกว่า ใช้ไม้ไฟ นะคะใช้ไม้ไฟ สำหรับคนที่มีพื้นฐานการ มีพื้นฐานดวงจีนนะคะก็จะทราบว่าดวงนี้เจ้าชะตาเป็นธาตุไฟ ที่เขาเรียกไฟหยินนะคะแต่เนื่องจากว่าเราสอนตามหลักวิชาการเราจะไม่เรียกอย่างนั้นนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นไฟเต็งหรือไฟตะเกียงนั่นเองนะคะเนี่ยฮะเจ้าชะตานะคะ เป็นไฟเต็ง นะคะ วันเป็นเต็งจีนะคะวันเป็นเต็งจี ไฟเต็งก็จะทราบอุปนิสัยอยู่แล้วว่าไฟเต็งเนี่ยจะเป็นคนที่สุภาพนะฮะแล้วคนที่ไฟเต็งเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดจา เสียง นุ่มๆอ่ะไม่นะแต่ถ้าเผื่อเป็นไฟเปี้ยเราจะเห็นเลยเนี่ยไฟเปี้ยคือไฟพระอาทิตย์ไฟหยางไฟพระอาทิตย์นะฮะนี่เราเรียกไฟเปี้ยเปียห้วยเปียห้วยนะฮะไฟเปี้ยนะฮะทีนี้ในดวงนี้มันเป็นเปียโง่นะฮะเราก็จะเห็นว่าเหล่าบริวารเขาเนี่ยนะจะเสียงดังฟังชัดกว่าเจ้าชะตา เห็นนะฮะเพราะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นไฟหยินเป็นไฟตะเกียงจะสุภาพกว่าเวลาพูดจาอะไรเนี่ยนะฮะการดูดวงเนี่ยมันก็จะบอกในรายละเอียดนะฮะทีนี้คนที่ศึกษาเนี่ยนะฮะจะต้องลึกถึงจะลงลึกในดวง ของแต่ละบุคคลได้นะฮะทีนี้เขาแย้งมาว่า ดวงนี้ไม่ใช่ยามนี้นะคะยามนี้แต่ไม่ได้ระบุมาว่าเป็นยามใดเราจึงไม่สามารถเอามา นั่นได้แต่ดวงนี้เนี่ยเราสอนมา ไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วนะ ฮะไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วแล้วเราใช้ยามนี้มานะคะแล้วอ่านดวงมาเนี่ย มันใช่มาตลอด นะคะต้องบอกว่าใช่มาตลอดแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเห็นนะฮะ ไปเห็นในดวงไทยต่างๆหลายหลายท่านนะฮะที่มีชื่อเสียงบังเอิญก็มาตรงกับยามช่วงยามเวลานี้เช่นกันนะคะฉะนั้นจึง จะหลีกหนีจากอันนี้ไปเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วมันก็มีเหตุผลในตัวของมันเองด้วยนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ สงสัยอะไรนะคะสงสัยอะไรให้ถามมาก่อนประเดี๋ยวเราจะอธิบาย ลงลึกให้อีกทีหนึ่งนะคะว่า ทำไมถึงเป็นยามนี้ นะคะหรือท่านใดตอบได้ก็ตอบเข้ามาหน่อยนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ จะได้เก่งๆ นะคะ คุณเกรียงศักดิ์ก็ตอบว่าใช้ไม้ครับ ชื่อดวงสุ่งขี่ดิวเกียไหมครับ
ขอจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ถ้าสุ่งขี่ดิวเกียส่วนใหญ่มันจะเป็นจาก
ทุกเรื่องมันต้องไม่ขัดกัน
ธาตุมันจะก่อเกิดเป็นชั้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 นนะคำว่าสุ่งขี่ดิวเกียนะคะ
แล้ว มันจะเกิดแบบนี้ก็ได้เกิดได้ทุกแบบจากตรงนี้มาอย่างนี้ก็ได้แต่สองหลักนี้ต้องไม่ชนกัน พออันนี้กระแสไหลมาจะมาถึงตรงนี้อันนี้ก็ชนกัน นึกออกไหมมันไม่ไปทางเดียวกันกระแสต้องไหลไปทางเดียวกันหมด
นะคะสุ่งขี่หลิวเกียสุ่งขี่หลิวเกียมันก่อเกิดกันเป็นทอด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 นะคะ ทีนี้อย่างดวงนี้เนี่ย ที่เราให้ยามเนี่ยเป็นยามนี้ นะคะ เราก็จะอธิบายว่า คนที่เกิดในยาม นี้เนี่ยมันจะทำให้ลูกดวงเนี่ยนะคะ ภาคีกันเป็นไฟนะฮะทิศใต้อันนี้เราเรียกว่า ซาหวย ซาหวยนะฮะสำหรับคนที่เรียนดวงจีนนะคะ มันดึงมาเป็น ไตรภาคีนะฮะไตรภาคีทิศใต้เลย จีโงบีนะเป็นทิศใต้เลย นะอันนี้ก็ไฟเต็งอยู่แล้วนี่ก็ไฟเปี้ยนะฮะแล้วดึงมาเป็นพลังไฟ กลุ่มก้อน นะเราต้องเรียกว่ากลุ่มก้อนเพราะกลุ่มก้อนก็คือสมัครพรรคพวกเห็นไหมเราก็จะเห็นว่าในบุคคลคนนี้เนี่ยก็ใช้นะเหล่าสมุนมากมายเราจะเห็นว่ารอบตัวเขามากมายใช้คนเยอะแยะนะคะเยอะแยะนะคะจีโงปีเป็นไฟหมดเลยเป็นกลุ่มนะฮะซีกเนี่ยเป็นไฟหมดเลยนะคะแล้วเหตุใดจึงร่ำรวยนะคะมีใครตอบได้ไหมคะว่าดวงเนี้ยทำไมจึงร่ำรวย คือการศึกษาเนี่ยนะคะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้สมอง นะคะไม่ใช่รับอย่างเดียวฟังอย่างเดียวรับอย่างเดียวมันเหมือนกับไม่วิชามันไม่แตกนะฮะแต่ถ้าเผื่อท่านรู้จักสงสัยคิดเป็นนะฮะเอ๊ะทำไมถึงอย่างนั้นทำไมถึงอย่างนี้นะฮะ จึงจะเก่งได้ นะคะจึงจะเก่งได้ นะคะทำไมเหตุใดจึงร่ำรวย ดวงแบบเนี้ย นะคะถึงรวยมหาศาล มีใครทราบไหมคะ ตอบถูกตอบผิดตอบมาได้นะคะ นะคะแล้วเราจะสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าเพราะเหตุใด ปรากฏว่ามีแต่คนเข้ามารับชมนะฮะแต่ไม่คอมเมนต์เลยนะครับ มีไหมคะมีคนคอมเมนต์เข้ามาไหมคะ คุณกฤษณพลบอกว่าซาหวยไฟครับทำให้เป็นคนเก่งครับ
ถูกต้องครับ
แล้วทำไมบางดวงเนี่ยไฟมันเยอะๆทั้งดวงเนี่ยมันจึงไม่เก่ง
อ๋อที่ไฟเยอะๆทั้งดวงไม่เก่งแล้วใช้ไม่มีก็ไม่เก่ง ดาวลากไม่มี
เราจะบอกให้ว่า ดวงที่จะเป็นดวงใหญ่ได้นะฮะ พื้นดวงเนี่ยตีจีที่เราเรียกเนี่ยนะฮะ เป็นซาฮะหรือซาหวยนะฮะ เป็นซาฮะมันภาคีเป็น ซาฮะหรือซาหวยนะฮะซาฮะก็รู้แล้วว่าไตรภาคีซาหวยก็คือไตรภาคีทิศนะคะ นะฮะ ทีนี้ ถ้าไวยจรเดินดี นะฮะ ก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยแต่ถ้าเผื่อไวยจรเดินไม่ดี ถึงแม้ว่าจะใหญ่ แต่ไม่เฮง นะอันนี้เราอธิบายไว้นะคะเพราะอะไรนี่มาเป็นกลุ่มก้อนเลยนะคะ พอเป็นไฟที่แข็งแรงแล้วนะฮะ ฐานเดือน ดวงจีนจะสำคัญก็คือฐานเดือนนะคะฐานเดือนฐานเดือนเนี่ยเป็นดินนะฮะเป็นดินแล้วเขาก็ยัง ส่งขึ้นไปอันนี้ก็ดินส่งขึ้นไปนะฮะ ที่เราเรียกว่าถ่ายเทถ่ายเทนะคะ พอไฟกลุ่มไฟเนี่ยนะฮะถ่ายเทมาที่ดินนะฮะดินแล้วพอดินไปเกิดทอง นะคะที่เราเรียกว่าใช้อ่ะดาวลาภลอยอ่ะเนี่ยแบบใช้เนี่ยนะฮะแล้วพอใช้มาปุ๊บมันก็อยู่ข้างกายของบุคคลคนนี้ เห็นไหมคะมันก็อยู่ข้างกายฉะนั้นเขาจึงใช้คนจำนวนมากนะฮะพรรคพวกจำนวนมากนะคะนะช่วยกันถ่ายพลังจากดินแล้วก็ไปเกิดทอง ตัวเองรับเต็มๆเลย นะคะนะดาวลาภนะฮะอยู่ข้างกายเลย แล้วมันเป็นเพียงใช้นะคะลาภลอยลาภที่ได้มาง่ายๆนะคะนี่แหละค่ะจึงทำให้ร่ำรวยนะคะทีนี้ ดวงเขา เมื่อกี้คุณกฤษณพลบอกว่าใช้ธาตุไม้กับธาตุไฟ ไวจรเขาเดินนะคะ อันนี้คือไม้อันนี้คือไฟ เห็นไหมคะ เขาจึงประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ นะคะร่ำรวยได้ ช่วงนี้ไวจรมาถึงตัวนี้แล้วนะฮะตัวนี้แล้ว น้ำธาตุน้ำ เป็นเช่นไรนะคะเป็นเช่นไร ดีหรือไม่ นี่นะคะธาตุน้ำนี่นะคะ ไวจรมาถึงตรงนี้แล้วเป็นเช่นไรดีหรือไม่นะฮะตอนนี้ดูอยู่15คนนะฮะช่วยตอบมาอย่างต่ำสักคนสองคนก็ยังดีนะคะแสดงว่าท่านฟังแล้วเข้าใจนะคะจะเห็นว่าเราไม่ใช้ จักรีเชียงแซหรืออะไรมาใช้เลยเห็นนะฮะเราใช้กำลังของธาตุในการอ่านดวงนะถ้าท่านแม่นยำนะฮะท่านก็จะอ่านดวงได้นะคะ มีใครตอบมาได้ไหมคะ มีผู้รับชมกับรับฟังอย่างเดียว นะ มีใครคอมเมนต์มาได้ไหมคะ ขณะนี้เดินเข้าทิศเหนือแล้วเดินน้ำแล้ว ดวงยังดีหรือไม่นะฮะ เดินเข้าน้ำไม่ดีแล้วไฟอ่อนกำลังลงครับนะคะคุณเกียงศักดิ์ตอบมานะคะไฟอ่อนกำลังลงครับทีนี้ ไม่ดีเนี่ยไม่ดีขนาดไหนอาจารย์ที่ชัยช่วยเสริมด้วยค่ะ นะคะคุณกฤษณพลบอกว่าไม่ดีครับชงโง่นั่นนะฮะนี่แหละค่ะถ้าเผื่อเราเข้าใจปั๊บเนี่ยนะฮะเราเข้าใจปุ๊บนี่ก็คือตัวเนี้ย แม่ธาตุกับแม่ธาตุนะมันลบกันแล้วนะคะ
เดินตัวนี้ เดินตัวจื้อชงตรงนี้ใช่ป่ะ ก็แปลว่า บริวารและลูกน้องเริ่มละสั่งละสาย
แตกไปคนละทิศคนละทางละ
ลูกน้องก็เริ่มกระจายออก เมื่อก่อนมีลูกน้องดีเพราะตัวนี้ไม่โดนกระทบเลย พอมีลูกน้องดีลูกน้องก็ช่วย ไฟนี้ไฟอ่อนตรงนี้ไฟแข็งเขาก็จะมีบริวารลูกน้อง ที่ช่วยเขาทำงานอย่างมากๆเลย
ถวายชีวิตเลยนะ
ทำงานถวายชีวิตเพราะลูกน้องเขามองเห็นสตังค์ที่สวยงาม คุณมีสตังค์ลูกน้องเขาลูกน้องก็จะ
บริวารก็อยากจะเข้าหา
ถูกต้อง แล้วพอดวงพอเดินมาถึงตรงนี้ พอเดินมาถึงตรงนี้ตัวนี้โดนกระทบอย่างแรง ลูกน้องก็มีปัญหาบ่อยๆลูกดวงเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้
คุมไม่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
คุมไม่อยู่
คุมไม่อยู่แล้ว
แล้วดวงเขาเริ่มลงตั้งแต่อายุ56พออายุ56ที่ลงมาเราพอเดินตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามันชงตรงนี้
ของเดิมก็ชงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ดูอันใหม่ที่ชงอย่างนี้ทำให้กลุ่
กลุ่มไฟ
มไฟเนี่ยเริ่มไม่มั่นคง
เรียกว่าเป๋เลยดวงเริ่มเป๋แล้ว
เริ่มไม่มั่นคง แล้วก็ ตั้งแต่หลักนี้กับหลักเนี้ยปัญหาเกิดบ่อยๆแต่ไม่มีใครรู้แล้วก็ปัญหาเกิดแต่ก็ทรงตัวอยู่ได้ แล้วพอดวงเดินมาถึงตรงเนี้ย ปัจจุบันดูตามนี้จริงๆยังไม่ป่วยหรอกเนี่ย
ยังไม่ป่วยนะคะ
ยังไม่ป่วย ยังไม่ป่วยแล้วดวงนี้จะเริ่มป่วยก็ต่อเมื่อเดือน พฤศจิกาจะเริ่มป่วย จะเริ่มป่วยจริงตอนนี้ยังไม่ป่วย
แสดงว่าตอนนี้ป่วยทิพย์ นะคะขณะนี้ป่วยทิพย์นะที่เราเห็นข่าวเนี่ยนะคือป่วยทิพย์
พฤษภาก็จะป่วยพฤศจิกาก็จะป่วยจริง แล้วดวงเนี่ยชีวิตเขาเดินมาถึงตรงเนี่ย เขาก็จะเริ่มวางมืออย่างเด็ดขาด จะ
ไม่ไปต่อแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ไปต่อแล้วเขาจะเลิกแล้ว เนี่ยลูกดวงนี้ก็จะเป็นแบบนี้หรือประมาณแบบนี้
นะคะ ทีนี้มีท่านใด อยากถามเพิ่มเติมถามเข้ามาได้นะคะอันนี้เราอธิบายอย่างละเอียดเลยคุณก็จะเห็นเลยว่าดวงเนี้ยประสบความสำเร็จนะคะแต่พอมาถึงตรงจุดนี้มันก็จะเป็นขาลงแล้วนะคะขาลงแล้วไม่ดีเหมือนแต่ก่อน บางคนก็คิดว่าพอดวงดีแล้วมันก็จะดีขึ้นไปดีขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เป็นเช่นนั้นนะคะดวงคนเนี่ยมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงตามแผนที่ชีวิตที่มันกำหนดมานะคะ มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมคะอันนี้เราระบายอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะคะเราจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นกลุ่มไฟเห็นไหมคะกลุ่มไฟแต่บุคคลคนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีการลงทุนอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าอะไรอันนี้เป็นชัยโคงนะคะเป็นคลังของมันฉะนั้นอันนี้ถึงแม้ว่ามันจะพาขีเป็นไฟแต่ตรงนี้มันก็มีชงเหมือนกันเป็นระยะระยะนะคะมันก็มีการลงทุนอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้อง ถูกต้อง การลงทุนหมุนเงินปั่นเงินเขาถนัด
ยิ่งตัวหายยิ่งไม่ดีใช่ไหมครับ
ตัวหายไม่ดี
ตัวกุยก็ไม่ดีแล้วนะครับจากนี้ไปก็จะเริ่ม
พอเขาถึงปลายตัวเนี้ย เขาวางมืออย่างเด็ดขาด
นะคะหลังจากนี้จะกลับมาได้ไหมนะคะไม่แล้วนะคะอันนี้ นะคะก็คือ หยุดยุติจริง
ยุติจริงๆ
ๆนะคะ คุณณพวงศ์เดินตัวหายผ่านปีหยิมจื้อด้วย
เดินตัวไห ตอนไหน นี่ใช่ป่ะ
วัยจร
อ๋อ คือ ตรงนี้ไม่ต้องรอตัวหายแค่ตัวนี้
แค่ตัวนั้นก็ยาวแล้วใช่ไหม
คือ หลังจากนี้ไปอีก2 เดือนเนี่ยนะ จะวางมืออย่างเด็ดขาด
ไอ้โรคที่ว่านั่นน่ะมันก็จะเกิดขึ้น จะถามอาจารย์วิชัยว่า ดวงที่มันถ่ายเทเนี่ยนะ ถ้าเผื่อให้เขาอยู่กักบริเวณเนี่ยเขาอยู่ได้ไหม
ไม่ได้
อกแตกตายนะฮะ คนที่ดวงถ่ายเทนะคะถ่ายแรงๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะฮะไม่อยู่นิ่งนะ วันนี้ไปนู่นพรุ่งนี้มานี่อะไรเนี่ยคือได้ขอให้ได้ไป แต่ถ้าเผื่อคุณเอาเขามากักบริเวณเนี่ยอยู่ไม่ได้นะคะ มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็ ขอจบ ดวงนี้แต่เพียงเท่านี้
ครับ
นะ